บัดนี้ข้าจักย่อมือน้อมจอมธรรมองค์ประเสริฐนบนอบนิ้วถวายขึ้นวางเสียน มือสิบนิ้วต่างเทียนทองดวงประทีปน้อมพระไตรรัตน์แก้วตนเจ้านอพระธรรม พระธาตุขามแก่นตั้งแต่กำให้นำทรงบนเมืองคอน กราบขอพรองค์พระลาสถิตเนา ในเมืองบ้าน ลูกหลานวอนวันไทยเจ้าปู่มหิส